ของ right lobe ของ pancreas เนี่ย artery ที่มาเลี้ยงคือชื่ออะไร vessel ที่มาเลี้ยง cranial pancreaticoduodenal artery ดีมาก cranial pancreaticoduodenal artery เป็นอะไรที่มันเป็น parent vessel คำว่า parent vessel คืออะไร อ่า มันออกมาจากเส้นไหนถูกไหม อะไรเป็น parent vessel ของ cranial pancreaticoduodenal artery เอา parent ที่ใกล้สุดนะ อะไร gastroduodenal ดีมาก ถัดขึ้นไปเป็น อย่าพึ่ง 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 celiac ไม่ hepatic ดีมาก จาก hepatic กลับขึ้นไป grandparent คืออะไร celiac artery ดีมาก เก่งมากนะคะ อีกเส้นหนึ่งที่มาเลี้ยง อีกเส้นหนึ่งที่มาเลี้ยง ถ้ามาเลี้ยงตรงแถวแถวนี้ แถวแถวนี้จะเป็น cranial pancreatico แต่ถ้าเกิดมาตรงแถวแถวนี้ จริง ๆ แล้วมันเหมือนเป็นเส้นเดียวกัน แล้วมาเชื่อมกัน อีกเส้นหนึ่งชื่ออะไร caudal pancreaticoduodenal artery เออ นี่แบบค่อยชื่นใจหน่อย งั้น caudal pancreaticoduodenal artery เนี่ย ออกจากเส้นเลือดอะไรกอไก่ ดีมาก cranial mesenteric นะ อย่าลืมนะ ไม่ได้ออกจาก caudal mesenteric นะ ไม่ได้ออกจาก caudal mesenteric แต่ตัว parent artery ของ caudal pancreaticoduodenal artery คือ บางทีมันอาจจะออกมาจาก ileocolic นะ แต่บางครั้งบางทีมันออกมาจากตัว cranial mesenteric เลยโดยตรง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตอบได้ทั้งสองอันแล้วแต่นะคะ อ่ะโอเคงั้นรูปนี้ผ่านตอบได้หมดทุกคน ในรูปนี้เนี่ยมีอย่างต่ำประมาณ สองถึงสาม ข้อ โอเคนะ ไปไงอ่ะ รูปนี้ต่อมา ด้านนี้ ดูรูปก่อน หัวไปทางด้านซ้าย ใช่ไหมเพราะเราเห็นอะไร เราเห็นปิกาจูใช่ป่ะ เออเห็นปิกาจู ปิกาจูอยู่ ventral นะ แต่จะไม่เหมือนแมวนะ ปิกาปิกาจูของของสุนัขชี้ไปทางด้าน cranial แต่ปิกาจูของแมวไปทางด้าน caudal เนาะ แต่การสอบครั้งนี้เราไม่มีแมวนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ ตรงนี้เนี่ย A เนี่ยนิสิตคิดว่าเป็นอะไร เนี่ยอาจารย์ถ้าเวลาอาจารย์สอบในแลบอาจารย์จะวางให้เป็นแบบนี้เลย นิสิตคิดว่า A คืออะไร ทุกอย่างเนี่ยไม่ควรตอบผิดเลย ขนาดก็ใหญ่ใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่ ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวขอ edit ก่อน ตรงนี้ตำแหน่งตรงแถวนี้ x x สอง x เนี่ยนิสิตคิดว่าต้องเป็นอะไร ใช่ไหมขาขึ้นหรือขาลงขาขึ้นถูกป่ะขาขึ้นเป็นหัว เพราะว่าตรงนี้มันคือ cranial ด้านนี้คือ cranial ถูกไหมเพราะฉะนั้นด้านนี้จะต้องเป็นอะไรวิ่งขึ้นจะต้องเป็น ascending ascending อะไรลำไส้ใหญ่ ascending cecum มีไหมไม่มี ถูกป่ะเออ ascending colon นะ อย่าอย่าขำไปมีเพื่อนมีรุ่นพี่เราตอบมาแล้วนะ ascending cecum นะคะ ขึ้นไปเป็น ascending ขวางตรงกลางเป็น transverse ลงมาเป็น descending เพราะฉะนั้น ascending ascending colon อยู่ฝั่งไหนเสมอ พี่โบก็เพิ่งพูดไป ขวาใช่ไหม แล้วลำไส้ใหญ่จะอยู่ทางด้าน ด้านไหน จอดับป่ะ ข้างหลังจอดับป่ะ อ่ะ โอเค ลำไส้ใหญ่จะอยู่ dorsal หรือ ventral เวลาที่เรามองจากฟิล์มทางด้าน lateral dorsal หรือ ventral dorsal เสมอจำไว้เราจะเห็นแก๊สเนี่ยมันอยู่ทางด้านบนบน ส่วนที่อยู่ทางด้าน occupy ทางด้าน ventral คือลำไส้เล็กนะ แต่ถ้าอาจารย์มีคำถามว่า which structure ที่อยู่ most ventral ที่สุด ถ้าระหว่าง jejunum กับ greater omentum อะไรอยู่ ventral กว่า ดีมาก แล้วถ้าอาจารย์บอกว่าโครงสร้างใดที่อยู่ the most ventral uh, which structure of the abdominal cavity ที่ locate the most ventral กอไก่ mammary gland ขอไข่ jejunum คอควาย greater omentum งองู lesser omentum mammary gland ใช่ไหมมันอยู่ ventral สุด แต่ผิด เพราะอาจารย์ถามบอกว่า อะไรที่อยู่ ventral สุดของ abdominal cavity mammary gland อยู่ใน abdominal cavity ไหมนะอ่าระวังนะระวัง โอเคอ่ะ blood vessel ที่มาเลี้ยงตรงตำแหน่ง A คือ
ไม่หลบเลย
blood vessel ที่มาเลี้ยงตรงตำแหน่ง A คือ อย่างน้อยต้องมีคำว่า colon แล้ว เพราะเรารู้ว่านี่คือ colon ถูกไหม ใช่ไหมอ่า แล้วพอคลิกแล้วปุ๊บ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินต่อไปแล้วจำไว้ ถ้ามัน transverse มันต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ต้องเป็นชื่ออะไร middle colic ถูกป่ะ ถ้ามาเลี้ยงตรงแถวนี้ก็ต้องเป็นอยู่ข้างขวา right colic ถ้ามาจากตรงแถวนี้มันต้องเป็น left colic แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอบเนี่ย อย่างแรกเลย identify ให้ได้ก่อนว่ามันเป็นตัว colon พอมันเป็นตัว colon แล้วปุ๊บใช่ไหม เรามองจาก specimen เราซิว่า ตรงไหนหัวตรงไหนท้ายใช่ไหมอาจารย์จะวางไว้ตรงตำแหน่งที่มันดูเห็นละใช่ไหมเราก็จะรู้แล้วว่าอันไหน left อันไหน right นะคะอ่ะ ทีนี้ส่วนใหญ่ของลำไส้เนี่ย blood vessel ที่มาเลี้ยงลำไส้เนี่ยมันจะอยู่ทางด้าน meso มีเรียกว่าอะไรอยู่ด้าน mesentery อยู่ตรงด้านนี้ทั้งหมดถูกไหม ตรงด้านนี้เนี่ยนิสิตสังเกตดูมันจะไม่มีลำไส้อาจารย์เอาสีเหลือง ด้านเอาไม่ไม่เหลืองวะ เหลืองสิอ่า ด้านสีเหลืองตรงนี้เนี่ย มันจะไม่มี blood vessel ถูกไหมใช่ไหมคะมันจะไม่มี blood vessel แต่มันจะมีลำไส้อยู่ชนิดหนึ่งที่มันจะมี blood vessel ทั้งทางด้านที่เป็น mesentery และทางด้าน anti mesentery ลำไส้อันนั้นคืออะไร ดีมากเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ อาจมีปัญหาจะต้องทำศัลยกรรมตรง ileum เช่นมีอะไรไปอุดตรงระหว่าง ileum ต่อ cecum อาจารย์จะต้องระวังเส้นเลือดทั้งหมดกี่เส้น สามเส้นมีอะไรบ้าง ileal artery เฉยๆ ileal mesenteric artery แล้วก็ ileal anti mesenteric artery นะ เส้นเลือดอะไรในสามเส้นนี้ที่มันเชื่อมกัน ในสามเส้นนี้ ileal artery ileal mesenteric artery กับ ileal anti mesenteric artery สองเส้นไหนที่มันอยู่ทางด้านเดียวกัน mesenteric กับ ถูกต้องดีมากนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมีแค่นี้ตรงนี้นะง่ายๆเลยอ่ะต่อไป อันนี้ไม่ต้องแล้วอ่ะ ถ้าลองดูซิว่าตรง อ่าถ้าแถวๆนี้ หิวข้าวกันยัง จันหิวแล้วอะ ตรงตำแหน่ง เอ็กซ์ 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 นิสิตคิดว่าตรงนี้เนี่ยจะมี internal organ อะไร locate อยู่
เราเอาลงเลย
ดีมาก liver นะคะเป็น liver แต่เราก็ locate เอาอันนี้ก็จะเป็นข้างทางด้านซ้ายทางนี้ทางด้านขวาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมี quadrant มีอะไรหมอมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้ imaging ดูเข้าใจป่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าม้ามนิสิตคิดว่าม้ามเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งไหนในรูปนี้
ไม่เริ่มหรอก ไม่ได้ ทัน ห้าวัน
left อะไร lateral ไหมมันจะยาวมาถึงตรงนี้ไหม left อะไร
สู้ๆนะทุกคน
left hypochondriac นะคะอาจจะตรงปลายของม้ามที่มันอาจจะแกว่งมาถึงถึงตรง left lateral ได้นะคะถ้ามันม้ามโตมากๆโอเค อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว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 โทษโทษ อ่าอ่ะ รูปนี้รูปนี้อ่ารูปนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ ก่อนอื่นเลย cranial อยู่ทางด้านซ้าย caudal อยู่ด้านขวาเนาะ blood vessel A และ B เนี่ยมันจะต้องเป็นชื่อสั้นๆ หรือชื่อยาวๆ ถูกต้องอ่ะ cranial ซ้าย caudal ขวา เพราะฉะนั้น left กับ right ทางด้าน dorsal ของภาพเป็น left หรือเป็น right ดีมากเป็นด้าน left ventral เป็นด้าน right เพราะฉะนั้น blood vessel A B ตอบเลยคืออะไร A คือ ดีมาก B คือ โอเค แล้วถ้าเกิด blood vessel อยู่ตรงนี้ล่ะ ถ้า blood vessel อยู่ตรงนี้ล่ะ ใช่ มาเลี้ยงของ fundus เวลาที่เรามองเห็นในฟิล์ม เราจะเห็นตำแหน่ง fundus อยู่ทางด้าน dorsal หรือ ventral เพราะนี้ถ้าเกิดเป็นฟิล์มเนี่ย มันไม่ใช่ มัน มันไม่ได้เป็นฟิล์ม lateral ถูกไหมมันเป็นฟิล์มอ่า ventrodorsal ใช่ป่ะ เป็นฟิล์มที่เห็นทั้งตัวแบบนี้ซ้ายขวาใช่ไหมเนี่ยแบ่งซ้ายขวาแบบนี้ แต่ตำแหน่งนี้เนี่ย เวลาที่เราเห็นในฟิล์ม เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมีรูปในฟิล์ม ในฟิล์มเอ็กซเรย์วางตั้งไว้สอบด้วยนะ ตำแหน่ง fundus เนี่ย เราจะเห็นในฟิล์มที่เป็นฟิล์มที่ถ่ายด้านข้าง ทางด้าน dorsal หรือ ventral จำได้ยังอยู่ dorsal นะ สิ่งที่กระเพาะที่อยู่ทางด้าน ventral คืออะไร pylorus อ่าอย่าลืมภาพที่พี่โมสอนว่าเวลากระเพาะบิดใช่ไหมมันกลับกันเลยร้อยแปดสิบถูกป่ะ pylorus ที่เคยอยู่ ventral กลับขึ้นไป dorsal ถูกป่ะ fundus ที่เคยต้องอยู่ dorsal กลับลงมา ventral เพราะมันบิดพลิกกลับมาแบบนี้เลยนะคะโอเคอ่ะงั้นถ้าเกิดว่า blood vessel ที่อยู่ตรงนี้ล่ะ สีอะไรดี สีฟ้า blood vessel C กับ blood vessel D blood vessel C คือ ชื่อยาวๆมาก่อน อ่า epiploic ใช่ไหม right gastroepiploic ใช่ไหมตรงด้านนี้เป็นด้าน right ตรงด้านนี้เป็นด้าน left gastroepiploic เนาะเนี่ยถ้ากระเพาะเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยเราตอบได้หมดใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอเส้นเลือดที่อยู่ตรงแถวเนี้ยที่เป็นทางสามแพร่งปุ๊บเนี่ย อันนี้มันจะต้องเป็น gastroduodenal ถูกป่ะ แล้วมันก็จะยาว จะมีแขนงหนึ่งที่กลับขึ้นไปเป็น right gastroepiploic กับอีกเส้นหนึ่งมาเป็น cranial pancreaticoduodenal artery นะคะอ่าโอ้ยอ่ะรูปนี้เป็นการมองจากทางด้าน ventral อ๋อขอโทษ caudal ไปยัง cranial ถูกปะอันนี้เนี่ยอาจารย์ใหญ่นอนหงายอยู่ อาจารย์เปิดท้องใช่ไหมและอาจารย์ถ่ายจากทางด้าน caudal ไป cranial ถูกไหมเพราะเราเห็นกระบังลม เห็นยังเห็นไดอะแฟมใช่ป่ะ กระบังลมจะมีทั้ง part ที่มันเป็น muscular part กับเป็น tendinous part นะคะอ่ะรูปพวกนี้เนี่ยนิสิตไม่ต้องถ่ายก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปลงให้นะ ในในในไลน์เลยจะได้ชัดๆเนาะอ่ะ อันนี้คือการเรียงตัวของของตับใช่ไหมมี left lateral left medial แล้วก็ gallbladder gallbladder จะอยู่ระหว่าง Q quadrate กับ right อะไร medial เสมอนะคะ quadrate กับ right medial เสมอ เราจะเห็น stomach เห็นไหมขอบเขตของ stomach ตรงเส้นตรงนี้ ตรงเส้นตรงนี้เป็นส่วนโค้งน้อยที่ชื่อว่า lesser lesser อะไร omentum เหรอ curvature ซึ่งจริงๆจะมี lesser omentum ใช่ไหม lesser omentum เนี่ยมันจะคลุมส่วนของตับ คือชื่ออะไร ตับส่วนนั้นคือชื่ออะไร lobe นั้นชื่ออะไร ถูกต้องดีมาก เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถ้าใครเขาฟังวันนี้นะ ต้องทำข้อสอบได้ ยกเว้นแต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เพราะอาจารย์เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้ามาตรวจแกมมานะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษงูปลาปลาออกทำได้ อ่านี้ก็คือเป็นรูปของรูปเมื่อกี้นี้แหละนะ เป็นรูปเดียวกับรูปเมื่อกี้นี้ งั้นเราทวนกันอีกทีหนึ่ง เส้นเลือดตรงนี้จะต้องเป็นกลุ่ม gastric ถูกไหมกลุ่ม gastric นะอันนี้สิลองดูซิอันไหน left อันไหน right A เป็น left หรือ A เป็น right A เป็น right ดีมาก B เป็น left ถูกไหมจริงๆแล้วแถวตรงนี้มันจะต้องมีอะไร โครงสร้างตรงนี้ที่ต้องมีอยู่คือ ดีมากเป็น spleen นะคะงั้น A ก็จะเป็น right gastric B จะเป็น left gastric ส่วนตรงนี้จะเป็น greater curvature ถูกไหม ด้านนี้ C ก็จะเป็น right gastro epiploic D dog ก็จะต้องเป็น left gastro epiploic นะคะ โอเค อ่ะ ตรง spleen ก็จะมีหลอดเลือดเข้ามาก็เป็น splenic artery สะกดให้ถูกนะ splenic artery S P L E N I C เนาะ ไม่เอา E สองตัวนะ E สอง E เพิ่มมาหนึ่งตัวก็ไป ศูนย์จุดห้า ถ้ามีสามตัวก็ไปเลย ข้อนั้นไม่ได้คะแนนนะคะ อืม อ่ะ อันนี้คืออาจารย์เปิดผ่ากระเพาะเข้ามาปุ๊บจะเห็นลักษณะที่เป็น rugae ใช่ไหม อันนี้ก็ออกข้อสอบได้ ถ้าอาจารย์เปิดกระเพาะวางเนาะ แล้วก็ชี้ตรงขึ้นขึ้นเนาะ นิสิต ถ้านิสิตตอบ stomach นะ อาจารย์ก็ก็ให้อ่ะ ให้ ศูนย์จุดสองห้า นะ ให้ดูลักษณะ rugae นะคะ อันนี้ซ้ำก็คือ blood vessel ที่จะต้องตรงด้านตำแหน่งนี้คือตัว cranial pancreaticoduodenal artery ถ้ามาตรงด้านท้ายๆ ก็จะเป็น caudal pancreaticoduodenal artery มันมาเชื่อมกันนะ ตำแหน่งนี้เป็น descending duodenum นะคะ เพราะฉะนั้นมืออาจารย์เนี่ย มืออันนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือของอาจารย์ใหญ่เนาะ อาจารย์ใหญ่นอนนอนหงายอยู่นะคะ นอนท่า dorsal recumbency อยู่นะคะ อ่า อันนี้ดีกว่า อุ้ย จอหลังหายป่ะอ๋อเดี๋ยวนะ ให้นิสิตดู อันนี้ อันนี้ก็เลยไม่ถาม เพราะว่าเขียนเฉลยมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เส้นสีเหลืองคือ hepatic system ถูกป่ะ จะมี hepatic artery และตัว portal vein portal vein กับ hepatic portal vein เป็นเส้นเดียวกันไหม <laughs> เส้นเดียวกัน hepatic portal vein กับ hepatic vein เป็นเส้นเดียวกันไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ระบบของของ hepatic อ่า vascular system จะเป็น dual system ประกอบไปด้วย อันที่หนึ่ง hepatic artery ใช่ไหม หรือ hepatic branch ที่เราเห็นกัน อันที่สองคือ hepatic portal vein hepatic portal vein กับ portal vein คือเส้นเดียวกัน เนาะ ชื่อเต็มคือ hepatic portal vein ชื่อเล่นคือ portal vein เฉยๆ และเป็นคนละเส้นกันกับ hepatic vein เข้าใจยัง hepatic portal vein รับเลือดออกมาจากพวก gastroduodenal tract ทั้งหลาย จากม้าม จากลำไส้นะคะ ซึ่งเป็นเลือดที่มีออกซิเจนน้อย มีสารอาหารเยอะ แล้วก็มีพวกสารพิษต่างๆ นะ เข้าไปกำจัดที่ตับ พอเข้าไปในตับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เข้าไป process ในตับ ในตับจะมีหลอดเลือดฝอย ใช่ไหมเป็นระบบหลอดเลือดฝอย ซึ่งเดี๋ยวเราไปเรียนใน histo นะคะ เรียกว่า sinusoid พอเสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกจากตับโดย hepatic vein แล้วก็เข้าสู่อะไร caudal vena cava เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นเลือดที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารจะต้องผ่านเข้ามา process ในตับก่อน กรณีที่เลือดจากในระบบทางเดินอาหาร ไม่ผ่านเข้าไป process ในตับ แต่ผ่านเข้า systemic vein เลย systemic vein เนี่ยอาจารย์หมายถึงอะไร caudal vena cava ถูกไหม กรณีนั้นเราจะเรียกว่ามีความผิดปกติที่ชื่อว่าอะไร portosystemic shunt ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำถามคือ portosystemic shunt เนี่ยถือว่าเป็น deformity ของหลอดเลือดใด กอไก่ hepatic artery ขอไข่ celiac artery คอควาย portal vein งองู caudal mesenteric vein อ่าเป็นของ portal vein ใช่ไหมอ่าตอนที่สอนอาจารย์ลืมพูดนิดนึงว่า hepatic portal vein เนี่ยมันมีตั้งแต่ก่อนเข้าตับใช่ไหมมันจะเป็น extra hepatic และตอนที่มันอยู่ในตับมันก็ยังเป็น portal vein อยู่นะใหญ่ๆอยู่ อันนั้นเป็น intra hepatic เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิด shunt มันอาจจะเกิดจากทางด้านนอก คือมันมันมีมันมีท่อเชื่อมไป caudal vena cava จากด้านนอกตับเลย หรืออาจจะจากท่อในตับที่เข้า caudal vena cava เลยไม่ไปผ่าน process ในตับก็ได้นะโอเคอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะตรงส่วนของ caudal vena cava เนี่ยมันจะผ่านไปทางด้าน dorsal dorsal ของตับเนาะงั้นถ้าเกิดเทียบกันระหว่าง hepatic portal vein กับ caudal vena cava อะไรหลอดเลือดอะไรที่อยู่ทางด้าน dorsal กว่า ถูกต้อง caudal vena cava เนาะโอเคอ่าอันนี้มีรูปของ cystic duct เนาะ cystic duct แล้วก็มี cystic artery นะคะ นี่เป็นตับก็มี gallbladder มี cystic duct ออกมานะ cystic duct ก็จะมารวมกับตัว hepatic duct เป็น common bile duct ใช่ไหม ไปเปิดที่ไหน Jejunum ไหมอ่า เปิดที่ duodenum เปิดเปิดตรง ascending หรือ descending duodenum descending duodenum โอเค ตรงตำแหน่งที่ชื่อว่า ถูกต้องดีมาก นั้นถ้าอาจารย์ถามว่าโครงสร้างอะไรที่อยู่บน mesoduodenum กอไก่ common bile duct ขอไข่เอ่อ major duodenal papilla คอควายเอ่อ left lobe of pancreas งองู right lobe of pancreas ถูกต้องนะอย่าอย่าสับสน mesoduodenum ไม่ใช่ duodenum นะ เข้าใจยัง ไอ้ส่วนอื่นๆที่บอกมา มันอยู่บน duodenum เข้าใจปะอันนี้ก็เป็นรูป gallbladder น่าจะหมดแล้วมั้ง อย่าลืมไปเรียง lobe ของตับ ส่วนใหญ่มันจะมีที่เป็นติ่งย่อยออกมาก็คือ quadrate กับ caudate caudate จะมีสอง process ใช่ไหม process ที่เกิด renal impression อันนั้นคือ caudate process of caudate lobe อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา ด้านขวา อีก lobe หนึ่งชื่อ papillary process มีอะไรที่มันเป็น landmark ที่เราจะรู้ว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็น papillary process มันมีอะไรคุมอยู่ lesser omentum นะคะอ่ะอย่าลืมดูตำแหน่งความสัมพันธ์ระหว่าง portal vein กับ caudal vena cava นะคะอ่านี่เป็นรูป hepatic artery นะที่วิ่งเข้าไป แล้วก็ด้านล่างจะเป็น hepatic portal vein นะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเป็น dual system อันนี้จะสลับกันกับในส่วนของ imaging เนาะเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์ฟังอาจารย์โบใช่ไหมอาจารย์โบบอกว่า hepatic artery ที่ดูใน imaging เวลา ultrasound เห็นไม่ชัด แต่จะเห็น hepatic vein ชัดคือจะเห็นเป็นรูๆอยู่ในตับใช่ปะแต่ว่าเส้นใหญ่ที่อยู่ที่เป็น hepatic artery จะเห็นไม่ชัดกลับกันกับของเรา เวลาที่เราเห็นด้วยตาใน gross เนาะที่ไม่ใช้ imaging เราจะเห็น hepatic artery กับ hepatic portal vein นะคะ อ่ะ ในส่วนของ diaphragm diaphragm มีสอง part ใช่ไหม tendinous part กับ muscular part เอ่อมันจะมี opening สาม opening บน diaphragm มีอะไรบ้าง สาม opening ของ diaphragm มีอะไรบ้างคะ esophageal hiatus ใช่ไหม อะไรอีกอันนึง aortic hiatus แล้วก็ caval foramen นะคะ ให้ถูกนะ ให้ต้องผูกให้ถูกนะ สองอันที่เป็น hiatus hiatus เนี่ยนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ให้ดูรูป caudal vena cava กับ portal vein นะคะ อันนี้อะไรวะ อ่ะ ถ้าอาจารย์จะถามหลอดเลือดที่วิ่งเข้าลำไส้ส่วนนี้ เช่น รูปที่เป็น jejunal อาจารย์จะชี้ให้มันติดกับโครงสร้างนั้นๆนะคะ แต่ถ้าอาจารย์ถามมาไกลๆ นิสิตต้องตอบว่าเป็น cranial mesenteric artery เข้าใจป่ะ อ่า cranial mesenteric artery แต่ถ้าเราเห็นมันวิ่งเข้า jejunum เลยตรงปลายแล้ว อันนั้นเป็น jejunal artery นะคะ อันนี้อะไรวะ อ๋อ cecum ใช่ไหม ที่เราจะเห็นเป็นเลขหนึ่งในสไลด์พี่โบนะ apex ของ cecum จะไปทางด้าน caudal เพราะฉะนั้นเวลาที่สอบแลบอาจารย์วางทางทิศไหนนะ อย่าไปบิด อย่าไปอะไรนะ เดี๋ยวงงใน cranial ใน caudal พอเรางง cranial caudal แล้วเราจะสลับทิศระหว่าง left กับ right เข้าใจป่ะ อ่ะ มันถ้าเป็นไปได้เวลาสอบแลบพยายามอย่าจับ ไม่ต้องจับเลย อาจารย์จะวางไว้ให้เห็นชัดเจนที่สุดนะคะ อ่ะ จากภาพทำไมเส้นเลือดนี้ไม่ใช่ caudal mesenteric artery ภาพ A ภาพ A ภาพ A นะ อ่ะ เดี๋ยวใบ้ให้ A เนี่ยคือเส้นประสาทที่วิ่งเข้าสู่ตัวส่วนของ pelvic plexus เพราะ pelvic plexus อยู่บน rectum เพราะฉะนั้น A คืออะไร Hypogastric ใช่ป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แป๊บนึงนะ อันนี้ pelvic plexus ไหมอ่ะ ใช่ใช่โอเค ถูกต้อง นั่น A คือ hypogastric nerve นะคะ ที่อาจารย์วงคือ pelvic plexus ถูกป่ะ แล้วเส้นเส้นสีน้ำเงินคือ pelvic nerve นะ เพราะฉะนั้นตัว pelvic plexus เนี่ยจะเป็น plexus ที่มีทั้ง sym และ parasym นะคำถามคือ sympathetic ที่วิ่งเข้า pelvic plexus คือ hypogastric nerve มีกี่เส้นคะสองเส้น left กับ right เนาะส่วน parasym คือ pelvic nerve นะอ่ะงั้นมันจะมีอีกหนึ่ง ganglion ที่มีทั้ง sym และ parasym คือ Celiacomesenteric ganglion ใน celiacomesenteric ganglion ส่วนที่เป็น sympathetic fiber คือ Major กับ minor splanchnic nerve ส่วนที่เป็น parasym คือ dorsal vagal trunk ดีมาก เพราะฉะนั้นจะมีอยู่สอง ganglion นะ ในช่องท้องที่จะมีทั้ง sym และ parasym นะอาอาจารย์ถามอีกคำหนึ่งว่า post ganglionic fiber ของ autonomic nervous system ในช่องท้อง มีอะไรบ้าง post ganglionic fiber แสดงว่ามันต้องออกจาก ganglion ถูกไหม ใช่ไหม มันไม่ได้วิ่งเข้า ganglion มันวิ่งเข้าแต่ว่ามันจะต้องออกมาจาก ganglion ก่อนหน้านี้ ไม่ได้ออกจาก central nervous system ถูกปะอ่ะ ใครตอบได้ยกมือสิ ถูกถูกต้องดีมากนะคะจำไว้เลย hypogastric nerve นะคะ เพราะว่า hypogastric nerve เป็น post ganglionic fiber ออกจาก ganglion อะไร Caudal mesenteric อะไร artery ไหม ganglion นะคะ อย่าลืมนะ บางทีตกม้าตายไปเขียน ganglion เป็น artery เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงมันจะชื่อเดียวกันก็ตามนะอ่ะส่วน pre ganglionic fiber มีอะไรบ้าง Major minor Lumbar วิ่งเข้าอะไร Caudal mesenteric ganglion เนี่ย autonomic nervous system มีแค่นี้เลยจริงๆนะคะ มีแค่นี้เลยนะ ที่จะออกสอบได้นะคะ ดีมาก อันนี้อะไรล่ะอ่ะหมดแล้ว